ครับผม Education is power ครับผม ครับครับทุกคนเห็นภาพนี้ใช่ไหมครับนี่เป็นภาพพื้นที่ชุมชนในชนบทของจังหวัดสกลนครครับผม
ที่เต็มไปด้วยเด็กที่มีศักยภาพมากมาย ไม่ต่างจากเด็กในเมืองหรือว่าจังหวัดใหญ่ๆแต่พวกเขาอาจจะไม่ถูกการเจียระไนให้กลายเป็นเพชรเม็ดงาม อาจจะมีปัจจัยในหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้การพัฒนาของเขานั้นหยุดชะงักลง อาจจะประกอบด้วยหนึ่งเลยคือครอบครัวอาจจะไม่ได้ support ในด้านของคุณทรัพย์ของเขาเต็มที่
เจียระไนเป็นเพชรเวียดนามมันเขียนว่า เจอไกเวียดนาม
ทำให้เขาไม่มีโอกาสที่จะเรียนในสิ่งที่เขาอยากทำหรือว่าอยากลองอยากรู้ในสิ่งที่เขาอยากลองทำครับผม หรือว่าบางครอบครัวนั่นเอง ก็อาจจะมีกำลังที่จะ support ลูกของเขาให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่มันก็ติดปัญหาอย่างหนึ่งครับผมก็คือ ในพื้นที่ที่เขาอยู่นั้น มันยังมีพื้นที่จะเปิดโอกาสให้กับเขาได้มาลองเรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากทำหรือว่าสิ่งที่เขาสนใจ เพื่อเป็นการค้นคว้าหาตัวเอง ว่าตัวเองจริงๆแล้วชอบอะไรครับผม ยกตัวอย่างเช่นตัวผมเองครับผม ที่ในสมัยที่ผมอยู่ในช่วงมปลายใช่ไหมครับผม ก็จะเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเลยครับผมที่เป็นวัยอยากรู้อยากลองอยากพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับผม เราก็มีโอกาสได้มาแบบเรียนได้มาทำอะไรกับเพื่อนในห้องเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านเป็น everyday ประจำวันไป ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ก็เลยมีการตกตะกอนความคิดว่า เราจะทำยังไงดี ให้แบบความรู้ที่เราอยากจะพัฒนา มันไม่เทียบเท่ากับเด็กกลุ่มอื่นเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนไม่ได้ด้อยค่าหรือว่าไม่ได้มีใครเก่งหรือไม่เก่งเลยครับผมทั่วโลกนี้ไม่ได้มีคนเก่งหรือไม่เก่งมีแค่คนที่รู้กับยังไม่รู้ครับผม เพราะว่าการเรียนรู้ของเรามันไม่มีที่สิ้นสุดครับผม ผมก็เลยคิดว่า ถ้าในพื้นที่ในจังหวัดของเรา มันมีแหล่งเรียนรู้เชิงทางเลือก ให้เราได้มีโอกาสได้มาค้นคว้าหาตัวเองว่าในอนาคตจริงๆแล้วเราอยากจะเป็นอะไร ผมคิดว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเลยครับผม แล้วในปัจจุบันผมก็มีโอกาสได้มาเรียนในระดับปริญญาตรีใช่ไหมครับ ก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมที่โครงการของ Young Policy Maker ก็มีโอกาสได้มาทำในเรื่องของนโยบายเรื่องการศึกษา ก็เลยกลายเป็นว่าเออนี่แหละโอกาสของเราที่จะทำในสิ่งที่เราจะแก้ปัญหาที่เราประสบพบเจอจริงๆครับผม ก็เลยเกิดมาเป็นนโยบายการสร้างพื้นที่การเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ครับผม โดยเราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กในช่วงมปลายระหว่างอายุ สิบหกถึงสิบเก้า ปีครับผม เพื่อที่จะให้เด็กเขาได้ค้นคว้าหาตัวเอง หรือว่าหาเส้นทางทางเลือกของเขาว่าจริงๆแล้วตัวเขาชอบอะไร แล้วว่าอยากลองทำอะไร อยากลองผิดลองถูกตามภาษาวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากจะทำในสิ่งที่เขาต้องการครับผม เพราะว่าความรู้คือประตูสู่อนาคตครับผม ความรู้จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญให้กับเราในการที่จะเปิดโอกาส หรือว่า นำพาของเรานำพาตัวเราเข้าไปสู่เส้นทางที่มีชีวิตที่ดีในอนาคตครับผม เพราะว่าความรู้เปรียบเสมือนกุญแจที่สำคัญ ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพของเรา ให้เทียบเท่ากับ ยุคสมัยใหม่ที่เป็นโลกแห่งยุคของการเปลี่ยนแปลงครับผม เพื่อที่จะทำให้เราได้เติบโตและปรับตัวให้อยู่กับ โลกในยุคปัจจุบันได้อย่างมีคุณภาพครับผม สำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการในนโยบายของเราใช่ไหมผม ก็จะมีในสามส่วนหลักๆครับผม ก็จะเป็นหนึ่งเลยคือพวกผม Education is Power จะเป็นตัวกลางในการประสานงานหลักๆ กับทั้งองค์กรภาครัฐจะประกอบด้วยหนึ่งเลยคือ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนครสกลนคร แล้วก็สุดท้ายเลยคือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดครับผม และจะประสานงานกับภาคเอกชนและชุมชน ในการหาพื้นที่แหล่งเรียนรู้เชิงทางเลือกให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมในการเข้ามามีส่วนช่วยในการที่จะทำให้ตัวเองค้นคว้าหาตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรครับผม
และทุกท่านคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจะมีการเชื่อมโยงยังไง ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมีการจัดทำคูปองการเรียนรู้ขึ้นมาครับ โดยคูปองการเรียนรู้นี้ครับก่อนจะไปถึงขั้นนั้น เราก็จะมีการจัดทำเป็นเวทีแสดงความเห็นในประเด็นของการศึกษาให้แก่เด็กเยาวชนก่อนนะครับ ว่าเขามีความสนใจเขาอยากได้อะไรในเรื่องของการศึกษาเขาต้องเขาประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ เพื่อนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปเป็น ข้อมูลสำคัญในการผลักดันในประเด็นของนโยบายที่เราจะทำนะครับ โดยเราก็ตระหนักนะครับว่าแค่เพียงการจัดทำเวทีเพื่อแสดงความเห็นคงไม่เพียงพอ ดังนั้นเราจึงจะทำเป็นรูปแบบออนไลน์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ เมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็จะมีการรวบรวมเพื่อจัดทำเป็นร่างข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เพื่อนำไปใช้ในการพิจารณาและนำไปใช้ปฏิบัติต่อไปครับ และเราเชื่อมั่นนะครับว่านโยบายตัวนี้จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้มากขึ้น แล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพตนเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งอย่าง ในทุกการทำงานต่างๆนะครับจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หากขาดภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งก็จะทำให้การดำเนินนโยบายต่างๆ ไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งในนโยบายของเรานะครับ เราจำเป็นจะต้องอาศัย องค์กรต่างๆ ที่จะมาเป็นเจ้าภาพในการจัดแหล่งเรียนรู้ หน่วยงานภาครัฐที่จะมาเป็นเจ้าภาพในการให้งบประมาณ แล้วก็ประชาชนเองที่จะให้ความร่วมมือในการ เข้าร่วมนะครับ ซึ่ง นโยบายนี้ก็เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ผมก็เชื่อว่ามันก็สามารถเป็นโมเดลตัวอย่างที่จะสามารถให้กับพื้นที่ท้องถิ่นอื่นที่ประสบปัญหาการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่ไม่เพียงพอ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็ปรับแก้ไขปัญหาในพื้นที่ดังกล่าวได้นะครับ และก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าความร่วมมือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ดังนั้นผมจึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านในที่นี้และในไลน์นะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราในการ ผลักดันและก็ขับเคลื่อนนโยบายนี้ไปกับพวกเรา เพราะเราเชื่อว่าแค่หนึ่งเสียงมันไม่เพียงพอต่อการขับเคลื่อนนโยบาย เราจำเป็นจะต้องได้รับเสียงจากทุกท่าน คนละนิดคนละหน่อย มันจะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับสังคมมหาศาลครับ
ครับผมและสุดท้ายขอฝากไว้ว่า มันเราก็ทุกคนก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน แต่เราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ครับผม โดยเรามีแนวคิดที่ว่าอย่าคาดหวังกับผลลัพธ์ใหม่ๆถ้ายังใช้วิธีการแบบเดิมๆครับผมสำหรับทีมผมขอฝากความร่วมมือกับทุกคนไว้ ไว้เจอกันที่บูธด้านล่างเลยครับผมขอบคุณครับ